รับรองว่าจะจุกกู้ไม่ออกอะ นกเขาไม่ขันเอางี้ว่า ขันไม่ออกขันไม่ออก นะ เดี๋ยววันนี้จะมาสรุป คดีน้องแตงโมให้ฟังว่าที่ผมตั้งฉายาให้คือ โฆษกของ ตำรวจนนทบุรีนะครับ ที่เข้าไป บงการแล้วก็เข้าไปก้าวก่าย นะ แล้วก็เข้าไป คุยโวโอ้อวด ในคดีน้องแตงโมนะ แล้วก็โพสต์ว่า น้องแตงโมไม่ตายฟรีแล้ว เดี๋ยววันนี้เราจะมีเบื้องลึกที่เคยสัญญาไว้ พี่น้องประชาชนอยากฟังไหม เราจะได้รู้ว่าโฆษกของ ตำรวจเนี่ยคนใหม่เนี่ยนะ ที่ออกมานะ พูด ออกสื่อรายวัน แล้วก็มาด่าผมเรื่องของ การที่จะ ไปตบทรัพย์ผู้ต้องหาบนเรือ หรือเกี่ยวกับเรื่องของ การหิวแสง นะอะไรต่างๆเหล่านี้ ผมคงไม่บ้าตามใครบางคนหรอก ที่นับวันนับวันจะบ้ามากขึ้น ออกไลฟ์สดออก ติ๊กต็อก ออกไลฟ์สดทุกวัน บ้าบอคอแตกจนจะกลายเป็นคนบ้าไปแล้ว ถึงขนาดสาปแช่งนู่นคนนั้นคนนี้ ผมมองว่าเป็นเรื่องที่ ใกล้จะบ้าแล้ว วันไหนว่างๆก็แนะนำเข้าไปศรีธัญญาหน่อย นะ เพราะว่าดูแล้วมันใกล้จะบ้าแล้ว ทำคดีแตงโมไม่กี่วัน บ้าบอคอแตกไปแล้ว สาปแช่งคนนู่นนี่นั่น ดูแล้วมันกลายเป็นคนปัญญาอ่อนไปแล้ว นะแทบจะไม่ใช่ <laughs> คนที่มีสติสัมปชัญญะที่สมบูรณ์ละ ประมาณ ห้าหก วันที่ผ่านมาเนี่ย มีอะไรเกิดขึ้นมากมายที่สภ.เมืองนนทบุรี มีคนคนหนึ่งเนี่ย ประกาศศักดาเลยว่าตัวเองเนี่ย สามารถสั่งตำรวจได้ เข้าไปด่าตำรวจได้ในห้องประชุม ด่าผู้การจังหวัดได้ด่าผู้กำกับสภ.เมืองนนทบุรีได้ ด่าตำรวจได้ว่าตั้งข้อหาอะไรแบบนี้ และสามารถรู้ผลล่วงหน้าในการออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน ในการไลฟ์สด บอกคนนั้นคนนี้ว่า วันพรุ่งนี้จะมีการออกหมายจับวันพรุ่งนี้จะมีการดำเนินคดีกับคนนั้นคนนี้ ตกลงตำรวจสภ.เมืองนนท์เป็นขี้ข้ารับใช้เหรอครับ เป็นขี้ข้ารับใช้เหรอ ตกลงคุณถูกบงการด้วยใครครับ นะ คนที่เป็น โฆษกของตำรวจคนใหม่ ที่ผมแต่งตั้งเนี่ย สามารถบงการผู้กำกับสภ.เมืองนนท์ผู้การเมืองนนท์ได้เหรอครับ ในการที่เอาความลับทางราชการและออกมาเปิดเผยต่อสื่อมวลชนว่าพรุ่งนี้จะมีการออกหมายจับคุณคุณแซนวันพรุ่งนี้จะมีการแจ้งข้อหาคุณจ๊อบวันพรุ่งนี้จะมีการข้อหาคุณกติก รู้ล่วงหน้าได้ยังไงผมถามหน่อย มีการไลฟ์สดบอก สุดท้ายคุณบอกคุณจะปิดสำนวนคดีก่อนวันนั้นวันนี้ แล้วก็มีการพาดพิง ว่าจะมีคนบงการถูกจับ ออกหมายจับนู่นนี่นั่น เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อที่โฆษกของตำรวจภูธรภาคหนึ่ง พลตำรวจตรีอุดรยอมเจริญออกมาแถลงข่าวยอมรับว่าจะมีการออกหมายจับผู้บงการ เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะ พี่น้องประชาชนรู้ไหมครับว่า มีคนคุยโม้มากเลย โพสต์เฟซบุ๊กว่า แตงโมไม่ตายฟรีแล้ว เพราะว่ากติก สารภาพหมดเปลือก วันนี้กติกให้การสารภาพเรื่องอะไรรู้ไหมครับ กติกให้การรับสารภาพว่า เรื่องวายครับ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับคดีข้างบนเลยครับว่าไม่ได้เล่าเลยว่าบนเรือเกิดอะไรขึ้น วายกินหกขวดบอกกินสามขวดนี่ก็คือให้การเท็จต่อเจ้าพนักงาน ตำรวจก็เลยเอาตรงนี้ มาเป็นข้อหาให้คุณกติก โดยสภ.เมืองนนทบุรีชุดพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรีภายใต้การกำกับดูแลของโฆษกของ ตำรวจคนใหม่ที่ผมแต่งตั้ง แล้วก็ออกมาบอกแล้วว่าโอ้ยกติกสารภาพหมดแล้ว ทุกคนไม่รอด แตงโมไม่ตายฟรีแล้ว เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้น กติกโดนข้อหาให้การเท็จเรื่องวายนะครับฟังให้ดีนะครับเรื่องวายนะครับกติกไม่ได้พูดเลยว่า คุณปอเป็นอย่างนี้คุณจ๊อบเป็นอย่างนี้ คุณแซนเป็นอย่างนี้ นะ คุณระเบิดเป็นอย่างนี้ ไม่ได้พูดเลยพูดอย่างเดียวคือเรื่องวายยอมรับว่า วายมีมากกว่าสามขวด จึงเป็นการให้การเท็จครับ ตำรวจก็เลย รวบรวมหลักฐานเรื่องรับสารภาพ โดยมีพี่ศิระพาไปมอบตัว รับสารภาพเสร็จก็เอาไปฟ้องใบแดง ฟ้องศาลแขวงจังหวัดนนทบุรี ไม่ไม่พรุ่งนี้ก็มาเรื่อยๆไปฟ้องแล้วพอฟ้องเสร็จแล้วก็ สารภาพก็ มีโทษจำคุกหกเดือนสารภาพลดโทษครึ่งหนึ่งเหลือสามเดือน โทษจำก็รอลงอาญาเท่ากับ กติกจบแล้ว แล้วถามว่าแตงโมไม่ตายฟรีเลยครับ เอาเรื่องแรกก่อนเลย วันนี้เนี่ยมีการแจ้งข้อหาประมาทเนี่ยสามคนคือ คุณปอคุณโรเบิร์ตคุณแซน คุณแซนเนี่ยผมมองในฐานะที่เป็นนักกฎหมายเนี่ย คุณแซนเนี่ยไม่มีความผิดเลยเพราะไม่มีหน้าที่ต้องไปดูแลคุณแตงโม นะไม่มีหน้าที่ต้องไปดูแลคุณแตงโมตามที่บอกเลยว่า หาว่า ไม่ห้ามแตงโมให้มาปัสสาวะคุณรู้ไหมว่าตรงท้ายเรือเขามีป้ายเขียนว่าห้ามนั่ง เขตอันตราย เป็นหน้าที่ของแซนไหมไม่ใช่หน้าที่แซนเลย นะ สุดท้ายแซนทำไง ผมเชื่อว่า อัยการยิ้มหวานเลย ถ้าแซนส่งฟ้องมาเมื่อไหร่อัยการยิ้มหวาน ทำไมแซนถึงไม่ตื่นตระหนกทำไมแซนถึงไม่ตื่นเต้นทำไมแซนถึงไม่สลดทำไมแซนถึงไม่ตื่นไม่ ไม่ได้กลัวเลย ไปเที่ยวชิวๆเพราะข้อหานี่มันยกฟ้องอยู่แล้ว มันหวานเจี๊ยบอยู่แล้วส่งอัยการก็อัยการก็หวานเจี๊ยบ ดีไม่ดีอัยการยังสั่งไม่ฟ้องเลย เพราะว่าไม่ใช่หน้าที่ของคุณแซนที่ต้องไปดูแลว่าคุณแตงโมต้องมาปัสสาวะท้ายเรือ เอาละ เรามาพูดถึงเรื่องผู้บงการ ที่พี่อุดรยอมเจริญเนี่ยออกมาแถลงการันตีเนี่ยว่าจะมีการออกหมายจับผู้บงการเนี่ยหนึ่งคนที่เป็นผู้ชาย ที่เป็นที่ปรึกษามีสองคนให้กับคนบนเรือห้าคน ไม่ใช่ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดหรอก นะ จริงๆผมรู้ตั้งนานแล้วว่าไม่ใช่เป็นตั้มหรอกสิทธาเบี้ยบังเกิดอะแต่มีคนบางคนไปทำให้มันไปบอกสื่อว่าเป็นเป็นทนายเป็นทนายคนดัง นะแล้วก็ไปพบพิธีกรคนดัง ตอนแรกบอกด้วยว่าเป็นใครด้วยไปบอกสื่อมวลชนสื่อมวลชนมาเล่าผมฟังหมดแหละ นะว่ามีคนบางคนเนี่ยไปบอกสื่อเลยว่าเป็นเป็นทนายคนดังทำให้คนเข้าใจเลยว่าเป็นทนายตั้ม ผมถามว่าคุณจะเอาผิดเขาข้อหาอะไรครับ ในเมื่อพนักงานสอบสวนยังไม่ได้ออกหมายเรียกคนบนเรือทั้งห้าคนเนี่ยเป็นผู้ต้องหา หรือเป็นพยานหรือเป็นผู้ต้องหา ดังนั้นเนี่ยการที่เขาจะไปพบพนักงานสอบสวนหรือไม่ มันเป็นสิทธิตามกฎหมายที่เขาไม่ไปพบคุณก็ได้เพราะเขายังไม่ได้เป็นผู้ต้องหา สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้คือ สุดท้ายแตงโมจะตายฟรี เอาไม่เชื่อคอยดูแล้วกันว่า คดีเนี้ย นะ ทั้งผู้บงการ ทั้งทุกอย่างเนี่ย จะมีใครผิดไหม อ่ะเดี๋ยวคุณคอยดู สรุปตอนจบเนี่ย ผมเชื่อว่าไม่มีใครผิดสักคนเลย คุณแม่เนี่ยจะไม่ได้สักบาทเลย เพราะว่า ผมไม่อยากจะพูดหรอก เคยมีคนคนหนึ่งไปรับทำคดีที่ภาคเหนือเนี่ยหกคดีแพ้รวด และคนคนนั้นน่ะ มาร้องผมเนี่ย ต้องชดใช้ค่าเสียหายคนอื่นตั้งสองล้านกว่าบาท ผมก็ไม่รู้ว่าใครนะแต่เขามาร้องผมเนี่ยไปรับทำคดีให้ภาคเหนือเนี่ยหกคดีแพ้รวด แล้วก็เขาสูญเสียเงินไปเป็นล้านล้านบาท เสียค่าจ้างทั้งหมดเก้าแสน ผมก็ไม่รู้นะเป็นใครแต่ผมรู้แต่ว่าหกคดีแพ้รวดอ่ะ คนคนนั้นอ่ะ นี่คือผลสรุปคดีนี้ ที่จะมีการปิดคดีคือ สรุปง่ายๆคือแตงโมตกน้ำตายเองถามว่าจะเอาผิดใครอ่ะ ที่เอาไปเนี่ยถามว่าทำไมประกันตัวสองแสน จิบจิบทั้งนั้นแหละเขาไม่กลัวหรอก เขามีพันล้าน คดีแบบนี้ ทำคดีเละเทะ เหมือนที่ตั้มพูดอะวันนี้ออกรายการอะไรโหนกระแสหรือไปออกแถลงข่าว การเก็บของกลาง ก็ไม่เข้าท่า นะปล่อยให้เรือตากแดด นะผมเพิ่งเห็นตั้มพูดเข้าท่าวันนี้แหละ นะ นะสอบพยานสอบ คนบนเรือ ก็สอบล่าช้า เพราะอะไรเพราะคุณไม่ออกหมายเรียก ในฐานะที่เขาจะเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นพยาน นี่คือสิ่งหนึ่งที่ตำตำรวจเนี่ยผิดพลาดโดยพนักงานสอบสวนพี่น้องประชาชนคนทั้งประเทศดูให้ดีนะครับต้นเหตุทั้งหมดคือต้นเหตุทั้งหมดมาจากคดีนี้คือ ต้นเหตุคือพนักงานสอบสวนสภ.เมืองนนทบุรี นะ ผมเรียนให้ทราบเลยว่า วันนี้แตงโมจะตายฟรี แล้วคนที่มาฝากผมเนี่ย นะบอกว่าวันนี้ผมมีฟังคำพิพากษาตอนเช้าเนี่ย และเป็นห่วงผมเนี่ยเพราะมีคดีเยอะเนี่ย ผมไม่ใช่คนขี้ขลาดถึงขนาดต้องไปขอขมาใครบางคน ผมไม่จำเป็นต้องไปขอขมาใครเพราะว่าผมสู้คดีเพราะว่าอะไรผมมั่นใจในการสู้คดีของผมในการต่อสู้คดีถ้าผมทำผิดถ้าศาลลงโทษผมก็น้อมรับคำพิพากษาของศาลแต่ผมไม่มีทางไปขี้ขลาดตาขาวถึงขนาดไปขอขมาเด็กรุ่นน้องนะออกสื่อไปขอขมารุ่นน้องต่อหน้าคนในบัลลังก์ศาลเต็มไปหมด อันนี้คือเขาเรียกคนขี้ขลาดตาขาว ถ้าผมนะ จะกล่าวหาใครเนี่ย ผมไม่เขียนพ่อยๆหรอกไม่เขียนลอยๆหรอกว่า นักกฎหมายชื่อดังไปพบ พิธีกรคนดัง ขนาดว่า คุยโทรศัพท์กันเนี่ย ต่อออกสื่อมวลชนสาธารณะ จะไม่กล้ายืนยันเลยว่าไม่ใช่คนคนนี้ ไม่ใช่ทนายตั้ม แล้วผมก็รู้มาตั้งหลายวันแล้วว่าไม่ใช่ทนายตั้ม แต่คนบางคนไปพูดให้คลุมเครือ ไปบอกสื่อมวลชน บอกช่องนู้นช่องนี้ ผมรู้หมดแหละว่าอะไรคืออะไร เข้าไปอวดโอ้โหเก่งมากเลยสั่งตำรวจ ต้องทำนี้นะต้องเอาข้อหานี้นะ ผมจบนิติบัณฑิตมาสามสิบปี ถุย ผมพูดตรงๆเลยถุย สามสิบปีทำคดีไม่เคยชนะใคร ผมไม่อยากจะพูดนะผมไม่ใช่ ที่ผมกล่าวหาผมว่าผมมาหิวแสงคดีเนี่ยเพื่อจะตบทรัพย์เอาเงินในปอเอาเงินในโรเบิร์ตเอาเงินให้พวกเนี้ย มึงบ้าเปล่า สิ่งที่ผมทำวันนี้คนที่ได้ประโยชน์คือใครคนที่ได้ประโยชน์ก็คือ คนที่พูดอยู่นี่แหละ ไม่ใช่ผม ผมจะไปเอาตังไอ้โรเบิร์ตเอาตังไอ้ปอเอาตังคนนั้นคนนี้ได้ไง เขาจะมาจ่ายผมทำไม ผมถามหน่อย บ้าเปล่าผมบอกแล้วมันใกล้เข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วเพราะผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียที่เขาจะต้องเอาตังมาจ่ายผม ถามว่าพี่ศิลาเนี่ยสนิทกับโฆษกสตชคนใหม่ไหม ที่ผมพูดถึงเนี่ยโฆษกตำรวจเนี่ยนนทบุรีเนี่ยสนิทกันไหมสนิทกัน เขาคุยตลอดแล้วว่าเขาสนิทกับสสศิระ เจนจาคะ เขาคุยกับคนเดียวครับเขาคุยกับผู้กำกับเมืองนนทบุรี ผมไม่แปลกใจหรอกที่ตั้มออกมาพูดอ่ะผมเชื่อว่าตั้มเนี่ยมันพูดจริง ที่ตำรวจบอกให้มันทำอย่างนั้นอย่างนี้ ผมเชื่อว่าตั้มพูดจริง เพราะถ้าตั้ม มันไม่มีหลักฐานมันไม่ไปพูดหรอก คนอย่างตั้มอ่ะ สุดท้ายผมมานั่งดู ไม่กี่วันผมมานั่งดูเลยอะไรวะ สุดท้ายสรุปคือแตงโมปัสสาวะท้ายเรือ และก็แตงโมตกเรือตายเอง โดยที่ไม่มีใครทำให้แตงโมตกเลย ที่ผมต้องพูดเรื่องจริงเพราะอะไรเพราะผมผมไม่อยากเห็นน้องแตงโมตายฟรี สุดท้ายหลุดหมดเนี่ยไม่มีไม่หลุดหรอก ทุกคนไม่มีใครโดนหรอกเชื่อผมเหอะ ผมทำงานมาเนี่ยนะผมรู้ นะผมบอกให้เลย เพราะว่าผมรู้จักคนพวกนี้ดี ที่พูดวันนี้ ไม่ได้ว่าตอกย้ำหรอก แต่บอกอยากบอกความในใจให้ทุกคนรู้ว่าหัวใจอย่างอัจฉริยะเนี่ยไม่อยากเห็นน้องแตงโมเนี่ยต้องมาตายฟรี ด้วยฝีมือของคนอายุสามสิบปีที่อ้างว่าประสบการณ์สามสิบปี ไปที่ไหนก็คุยโม้ว่าสามสิบปีนะแต่ผมฝากด้วยความรักและห่วงใยนะครับ นะใครจะปิดคดีน้องแตงโมก็ปิดไปผมไม่ได้ไปก้าวล่วงแต่ผลสรุปสุดท้ายก็คือน้องแตงโมตกน้ำตายฟรีสวัสดีครับ